วิทยุเนชั่นและ FM 90.5 เสนอรายการจับชีพจรโลกโดยสุทธิชัย หยุ่นและเทพชัย หย่อง
สนับสนุนโดย Ford Ranger ชนะทุกอุปสรรค ธนาคารเกียรตินาคิน
สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับ วันนี้มีข่าวที่อาจจะไม่สร้างความประหลาดใจมากนักนะครับ แต่ว่าอาจจะทำให้เกิดคำถาม คุณสุริชัยครับเพราะว่ารัฐบาลวันนี้ได้มีการประกาศเปลี่ยนตัวโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
ครับ ครับ
หรือโฆษกรัฐบาลนะครับ คนใหม่ที่แต่งตั้งขึ้นมานะครับ คุณธีรัตน์ รัตนเสวีเนี่ยเป็นคนที่ 4 แล้วของรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์
ครับภายในช่วงปีเศษๆนี่นะครับ
ครับ แต่ไม่มีคำชี้แจงไม่มีคำอธิบายว่าเหตุผลอะไรนะครับที่มีการเปลี่ยนแปลงตัวโฆษกรัฐบาล
อือฮึ
ก็เหมือนกับที่เกิดขึ้นมาก่อนหน้านี้3ครั้งก็ไม่เคยมีการอธิบายเหมือนกันว่า
ครับ
ทำไมมีการปรับเปลี่ยนนะครับ
อือฮึครับ
ล่าสุดที่มารับตำแหน่งนี้นะครับก็คือ อดีตนักข่าวนะครับที่เคยก้าวเข้ามาในวงการตั้งแต่สมัย ITV ยุคเริ่มแรกเลยนะครับเมื่อ10กว่าปีที่แล้วนะครับ คุณธีรัตน์รัตนเสวีนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็มาทำข่าวทางด้านเศรษฐกิจนะครับแล้วก็ก่อนจะออกมา มีบทบาทนะครับหลังจากที่อยู่กับไทย PBS พักหนึ่งนะครับก็มาทำงานที่ TV Money Channel แล้วก็ Voice TV นะครับ ที่น่าสนใจก็คือว่าเหตุผลหลักนะครับที่เชื่อว่าทำให้คุณธีรัตน์เนี่ยเข้าตารัฐบาลชุดนี้
อือฮึ
และแน่นอนเข้าตานายกยิ่งลักษณ์ด้วยก็คือการที่ คุณธีรัตน์เนี่ย มา มีบทบาทเป็นพิธีกรรายการนายกยิ่งลักษณ์พบประชาชนทุกเช้าวันเสาร์
ใช่ครับ
ทางสถานีโทรทัศน์ NBT นะครับโดยทำหน้าที่นี้ต่อจากคุณสุรนันท์เวชชาชีวะนะครับ จะบอกว่าเป็นรายการที่ เป็นช่องทางให้กับ ตัวนายกและคนรัฐบาลมาชี้แจงนโยบายชี้แจงผลงานก็คงไม่ผิด
อือฮึ ครับ
นะครับและบทบาทของคุณธีรัตน์ ในฐานะคนสัมภาษณ์เนี่ยก็คงจะเป็นไปตามแนวทางที่ถูกกำหนดมา
ก็ค่อนข้างที่จะ เป็นรูปแบบที่ นายกคงจะชอบครับเพราะว่าจะสุภาพ
ครับ
ตั้งคำถามตรงประเด็น ที่วางเอาไว้แล้วก็ไม่มีทัศนคติเชิงลบกับครม.ชุดปัจจุบันฉะนั้นก็ เข้าล็อกในยุคก่อนหน้านี้ การเชิญ พิธีกรทีวีมาสัมภาษณ์นายกก็มีตั้งแต่สมัยคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเป็นนายก
ครับ
ก่อนหน้านี้ถ้าเป็นยุคของคุณสมัครสุนทรเวชนี่ก็ไม่ต้อง
ไม่ต้องพูดเองคนเดียวเลยนะครับ
นายกก็พูดอยู่คนเดียวได้นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยนายกสมชายวงศ์สวัสดิ์ก็อยู่ช่วงสั้นๆฉะนั้นยังไม่มีประเด็นเรื่อง รายการนายกพบประชาชนเท่าไหร่
ครับ
หลังจากนั้นหรือก่อนหน้านั้นเนี่ยรูปแบบของนายกรัฐมนตรีเมืองไทย คล้ายๆอย่างนี้มีไหมครับไอ้ธรรมเนียมของการออกมาพบประชาชนทางทีวีเนี่ยมันเริ่มช่วงไหนผมจำไม่ได้ละ
ครับก็ดูเหมือนว่าจะเกิดขึ้นในช่วงที่พลเอกสุรยุทธ์เนี่ยเป็นนายก
ครับ
หลังการปฏิวัติถ้าจำได้นะครับก็เปิดทำเนียบบ้างเปิดบ้านพิษบ้างนะครับ
แล้วก็เชิญพิธีกรทีวีมา
แล้วเขียนพิธีกรไป ซึ่งผมคิดว่ามีความแตกต่างกันระดับหนึ่งก็คือว่าประเด็นของการสัมภาษณ์นะครับแล้วก็หัวข้อหรือว่าบรรยากาศการสัมภาษณ์เนี่ย
ครับ
ดูเหมือนว่าของรัฐบาลชุดปัจจุบันเนี่ยมันจะเป็นประเด็นที่ถูกวางไว้ล่วงหน้านะครับแล้วก็คนที่มาให้สัมภาษณ์ โดยเฉพาะตัวท่านนายกเองเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะมีคำตอบที่เตรียมไว้แล้วล่ะนะครับเพียงแต่ว่าพิธีกรก็คงถามให้ถูกต้องกับคำตอบที่เตรียมไว้นั่นเองเป็นหลักนะครับเพราะฉะนั้นก็มีความแตกต่างกันอยู่ ที่ใครก็ตามที่ติดตามข่าวสารเนี่ยก็คงจะเห็นเด่นชัดตรงนี้แหละครับว่าการสัมภาษณ์การพูดคุยกับผู้นำประเทศนั้นการตระเตรียมกันมาก่อนหรือที่สื่อมวลชนเรียกว่าเตรียมกันมาก่อนหรือเปล่านั้นมันก็คงจะเห็นได้จากคำถามหรือว่าการแลกเปลี่ยนความเห็นกันในระหว่างการสัมภาษณ์นะครับ
ครับ ถ้าย้อนกลับไปเนี่ยคุณเทพชัยจำได้สมัยคุณ ทักษิณเป็นนายกเนี่ยคุณทักษิณพูดวิทยุ
ครับ
ไม่ได้ออกทีวี วิธีการที่ผู้นำประเทศพูดวิทยุกับประชาชนเนี่ย ก็มีรูปแบบในสหรัฐมาก่อนหน้านี้
ครับ
ซึ่ง แม้กระทั่งทุกวันนี้ประธานาธิบดีโอบามาเนี่ยก็จะพูดวิทยุเป็นระยะระยะ ถึงไม่ถึงกับประจำสัปดาห์เหมือนกับประธานาธิบดีบางคนของสหรัฐที่เรียกว่า Fireside Chat
ครับ
ซึ่งก็คือนั่งอยู่ข้างๆเตาผิงสนทนาอย่างเป็นกันเองกับประชาชน รูปแบบนี้ก็เป็นการสื่อโดยตรงกับ ประชาชน
ครับ
โดยไม่ต้องผ่านสื่อหนังสือพิมพ์สื่อทีวีเพราะว่าผู้นำประเทศหรือนักการเมืองทั่วไปจะมองว่าถ้าหาก ต้องพูดผ่านนักข่าวนักข่าวไปเขียนหรือว่าให้สัมภาษณ์นักข่าวเนี่ย บางครั้งทีวีก็เถอะต้องตอบคำถามที่พิธีกรเขาถาม
ใช่ครับ
หลายเรื่องที่ตัวผู้นำเองอยากจะพูดไม่ได้พูดเพราะว่าต้องตอบคำถามของพิธีกรของนักข่าว วิธีการสื่อดีที่สุดที่ให้ประชาชนได้ยินได้ฟังสิ่งที่ตัวเองอยากจะสื่อก็คือพูดผ่านวิทยุ
ครับ
หรือโทรทัศน์ คุณทักษิณเอาแนวทางวิทยุมาผมจำได้เป็นเช้าวันเสาร์สมัยก่อนใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
หลังจากนั้นนายกที่มีมาตอนหลังเนี่ยก็จะเริ่มมีออกโทรทัศน์ ซึ่งก็เป็นธรรมเนียมมาจนถึงทุกวันนี้ คนที่มาเป็นพิธีกรหรือว่าคนทำทีวี และก็ได้รับการทาบทามให้มาเป็นโฆษกรัฐบาลก็ไม่ใช่คุณธีระเป็นคนแรกนะครับคุณเทพชัย
ครับ
ย้อนกลับไปนี่อย่างน้อยที่สุดคุณสันสนีนาคพงศ์นี่ก็เคยเป็นพิธีกร
ครับ
โทรทัศน์มาก่อน ยุคของคุณอนันต์ปัญญารชุนก็มีใช่ไหมครับ
ครับ
ที่คุณ เป็นนักข่าวเป็นพิธีกรด้วย ในการ ออก ข่าวและก็ดูเหมือนว่าที่เชิญมาเนี่ยก็จะเพราะคุ้นเคย
ครับ คุณระดาวันวงศรีวงศ์นะครับก็เป็นพิธีกรอ่านข่าวมาก่อนหน้านั้นนะครับ
คุณลดาวรรณเนี่ยที่ได้มาเป็น ใช่ครับที่คุณอนันต์ปัญญารชุนเชิญมาเป็นโฆษกรัฐบาลก็เพราะว่าเคยเป็นโฆษกและอยู่หน้าจอโทรทัศน์ หรือว่าแม้กระทั่งคุณมนตรีเจียนวิทย์การ ช่วงหนึ่งมาเป็นโฆษกรัฐบาลเนี่ยก็เคยเป็นถึงแม้จะเป็นอาจารย์สอนธรรมศาสตร์แต่ก็เป็นคนหนังสือพิมพ์มาก่อน
ครับ ครับก็เคยเขียนคอลัมน์ในหนังสือพิมพ์หลายฉบับนะครับ
ใช่ครับ
ก็ดูเหมือนว่าทางใครก็ตามที่มีบทบาทเป็นสื่อมวลชนแล้วก็ทำงานเข้าตาฝ่ายการเมืองเนี่ยโอกาสจะถูกทาบทามมาทำหน้าที่โฆษกนี้ก็ค่อนข้างสูงมากแต่ว่าคุณสุชัยกับผมก็อยู่ในวงการนี้มานานพอสมควรนะครับและได้สัมผัสกับโฆษกรัฐบาลมาหลายคน
ครับ อืม
ก็เข้าใจดีว่ามันเป็นตำแหน่งที่ไม่ง่ายนะครับเพราะว่าความคาดหวังของคนที่แต่งตั้ง เข้ามาทำงานนะครับกับคนที่มารับตำแหน่งเนี่ยบางทีความคาดหวังหรือความเข้าใจบทบาทเนี่ยมันไม่ค่อยตรงกันแล้วสื่อมวลชนเองที่ต้องทำงานร่วมกับโฆษกในแง่ของการติดตามข้อมูลข่าวสารนี่ก็จะมีความคาดหวังอีกอย่างหนึ่งเหมือนกันนะครับ
ครับ ครับ อืม
เพราะว่า จริงๆแล้วเนี่ยบทบาทของโฆษกเนี่ยถ้าตามความต้องการของฝ่ายการเมืองก็คือมาเป็นคนที่พูดแทนรัฐบาลว่างั้นเถอะนะครับ
อืม
แต่ว่าในทางปฏิบัตินะครับในประเทศที่ถือว่าเป็นประชาธิปไตยแล้วเนี่ย มันมีมุมมองอีกมุมมองหนึ่งคุณชัยครับเขามองว่าโฆษกรัฐบาลเนี่ย
อืม
ควรจะทำหน้าที่แทนประชาชน
ครับ
ในการแปลข้อมูลข่าวสารจากรัฐบาลมาอธิบายแล้วก็ทำความเข้าใจกับประชาชน
ใช่
นะครับคือไม่ใช่ทำหน้าที่ให้กับรัฐบาลแต่ทำหน้าที่ให้กับประชาชน <laughs> นะครับเพราะว่าเขามองว่าโฆษกรัฐบาลเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของ เสรีภาพในการรับรู้ข้อมูลข่าวสาร
ครับ
นะครับเพราะว่าประชาชนต้องการข้อมูลข่าวสาร
ครับ
โฆษกรัฐบาลต้องมีหน้าที่ในการให้ประชาชนรับรู้ข้อมูลข่าวสารที่รอบด้านที่ ดีที่สุดนะครับประชาชนจะตัดสินใจได้แล้วก็รู้ว่าควรจะทำอะไรควรจะมีความเห็นยังไงมีจุดยืนยังไงนะครับ
ครับและโฆษกรัฐบาลที่จะทำให้ทั้ง ผู้นำรัฐบาลพอใจและประชาชนพอใจนี่หายากยากมากเพราะว่าคุณไม่สามารถทำให้ทั้งสองฝ่ายพอใจได้ ถ้าสมมติว่าคุณเป็นโฆษกที่ดี ในความเห็นของรัฐบาลในความเห็นของนายกรัฐมนตรีเนี่ย คุณก็จะต้องพูดในสิ่งที่รัฐบาลคิดว่าคุณพูดออกไปแล้วข่าววันรุ่งขึ้นนะต้องออกมาแล้วเนี่ยเป็นทางบวกสำหรับรัฐบาล
ครับ
แต่ว่าถ้าคุณเป็นโฆษกที่รู้สึกว่าคุณจะต้องทำหน้าที่เต็มที่เพื่อเอาความจริงมาพูด ก็ไม่ใช่ง่ายเพราะว่า หนึ่งคุณอาจจะไม่ได้รู้ทั้งหมด
ครับ
ในเรื่องนั้นๆเพราะว่ามันวันๆมันมีเรื่องมากมายก่ายกองที่คุณต้องรู้สองถึงแม้คุณรู้เนี่ย คุณก็พูดทั้งหมดไม่ได้
ใช่ครับ
และเมื่อนักข่าวซักในสิ่งที่คุณรู้ว่าคุณตอบไม่ได้ แล้วคุณไม่ตอบคุณก็จะมีปัญหาว่านักข่าวบอกว่าทำไมคุณไม่ตอบ
ครับ
ถ้าคุณตอบ เพียงบางส่วนที่คุณรู้และเขาจับได้ว่าคุณพูดความจริงเพียงบางส่วนคุณก็จะเจอปัญหา
อืม ครับความน่าเชื่อถือก็จะไม่มี
ครับหรือคุณเลือกแล้วคุณเลือกประเด็นที่คุณคิดว่าเรื่องนี้คุณตอบอย่างนี้เนี่ยน่าจะดีแล้ว
นะครับ
แต่ นายกหรือรัฐมนตรีบางคนที่เป็นเจ้าของเรื่องไม่พอใจคุณ
ใช่ครับ
เพราะว่าคุณไปพูดในประเด็นที่เขาไม่อยากจะให้พูด
ครับ
ฉะนั้นน่าเห็นใจครับคนที่อยู่ตำแหน่งตรงเนี้ยมันอยู่ระหว่างสองฝ่ายที่ต่างคนต่างเรียกร้อง มาตรฐานคุณภาพ จากคุณเนี่ยไม่เหมือนกันคนละระดับคนละมาตรฐาน
ครับ ใช่ครับก็ยังมีคำถามเกี่ยวกับอำนาจและบทบาทของโฆษกรัฐบาลด้วยว่า ในฐานะเป็นโฆษกที่พูดแทนรัฐบาลทั้งชุดนะ
ครับ
ไม่ใช่พูดแทนนายกคนเดียวนะ
ครับ
มีอำนาจแค่ไหนในการขอความเห็นหรือขอข้อมูลข่าวสารจากคนในรัฐบาลเพื่อมาตอบคำถามหรือว่าสื่อสารกับสื่อมวลชนนี่คำถามใหญ่มากเลยนะครับเพราะว่ามีหลายเรื่องที่สื่อมวลชนอยากได้ข้อมูล
ใช่ครับ
แต่ถามโฆษกแล้วโฆษกก็ไม่รู้
ครับ
แล้วก็ไม่มีอำนาจในการไปขอข้อมูลหรือขอคำตอบที่ถูกต้องจากรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องได้
ก็ต้องเห็นใจโฆษกเพราะว่าโฆษกไม่รู้ทุกเรื่องแน่และโฆษก ถ้ามีอำนาจต่อรองพอสมควร หมายความว่านายกเนี่ยให้อำนาจพอสมควรและให้รัฐมนตรีทุกท่านได้รับทราบ
ครับ
ว่าโฆษกจะต้องไปถามท่านได้นะและท่านต้องบอกความจริงกับโฆษกนะโฆษกจะได้ตอบคำถามได้เนี่ยก็ไม่ใช่ว่าโฆษกจะสามารถได้คำตอบจริงๆจากนักการเมืองเสมอไป
ครับครับคือความจริงโฆษกถ้าไม่รู้หรือข้อมูลยังไม่ทันต่อเหตุการณ์เนี่ย ถ้าทำหน้าที่ได้อย่างมีอำนาจเต็มรูปแบบจริงๆก็สามารถที่จะบอกกับสื่อมวลชนได้ว่าตอนนี้ผมไม่มีข้อมูลนี่นะแต่ว่าอีกสักครู่หนึ่งผมตอบคุณได้คุณโทรมาใหม่หาผมเนี่ย
ครับ
ก็ระหว่างนั้นก็ไปขอข้อมูลจากรัฐมนตรีหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้แต่ผมเชื่อว่าทุกวันนี้อำนาจของโฆษกในการที่จะไป
ครับ
ขอให้รัฐมนตรีเนี่ยตอบคำถามบางคำถามเนี่ยมันไม่มีนะครับแล้วมันทำให้โฆษกเนี่ยกลายเป็นคนที่สื่อมวลชนอาจจะมองด้วยความไม่ค่อยศรัทธามากนักในแง่ที่ว่าคุณจะให้ข้อมูลผมได้แค่ไหนเพราะฉะนั้น
ครับ
ทุกวันนี้จึงเป็นเรื่องปกติมากเวลาสื่อมวลชนต้องการที่จะขอข้อมูลหรือว่าขอความเห็นจากใครก็ตามรัฐบาลเนี่ย
อืม
โฆษกจะไม่ใช่เป็นคนแรกที่สื่อมวลชนคิดถึง
ใช่
<laughs> ซึ่งเป็นเรื่องที่แปลกใช่ไหมครับ
ครับ แต่ว่าในบางกรณีเนี่ยถ้าสมมติว่าโฆษกนี่มีตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีด้วย
ครับ
มีสมัยหนึ่งมีก็ในยุคที่ผ่านมาก็มีหลายท่านนะครับที่เป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกด้วยและเป็นโฆษกด้วย ซึ่ง อาจจะมีบารมีมากกว่าและนักข่าวก็อาจจะเกรงใจมากกว่าและสามารถตอบคำถามได้มากกว่า
ครับ วันนี้ผมได้เปลี่ยนความเห็นกับผู้สื่อข่าวภาคสนามที่ต้องมีความสัมพันธ์กับโฆษกรัฐบาลเป็นระยะระยะนะครับ
ครับ
ก็มีคำถามว่าทุกวันนี้เนื่องจากเทคโนโลยีทางด้านการสื่อสารมันเปลี่ยนไปเยอะแล้วเนี่ย
ครับ
เราจำเป็นต้องพึ่งโฆษกจากการแถลงข่าวอย่างเดียวหรือเปล่าใช่ไหมครับทุกวันนี้มันมี Twitter มี Facebook มีอีเมลเนี่ยซึ่งถ้าโฆษกรัฐบาลเนี่ยสามารถที่จะมีทีมงานหรือพร้อมจะใช้เครื่องมือสื่อสารทันสมัยเหล่านี้เนี่ย
ครับ
ให้มันบ่อยขึ้นให้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นเนี่ยการสื่อสารการตอบคำถามเนี่ยมันน่าจะรวดเร็วใช่ไหมครับแล้วทุกวันนี้ คำข่าวคนในวงการข่าวจะมีคำอยู่คำหนึ่งคำว่า deadline ก็คือว่ามันต้องปิดหน้ากี่โมงต้องส่งเทปกี่โมงต้องออกอากาศกี่โมงแต่ทุกวันนี้เนี่ย
ครับ ครับ
มันไม่มีคำว่า deadline อีกแล้ว <laughs> ใช่ไหมครับเพราะว่ามันมี Twitter มันมี SMS นะครับมันมีหลายๆอย่างที่คนรู้เดี๋ยวนั้นจะกี่โมงกี่ยามเที่ยงคืนตีสองตีสามเนี่ยเหตุการณ์เกิดขึ้นเนี่ยมีคนคาดหวังแต่ต้องมีคำตอบมีคำอธิบาย
ครับ
และถ้าหากว่าโฆษกยังยึดกับวิธีการต้องรอแถลงข่าว 8โมงเช้า
ครับ ครับ
10 โมงเช้าพรุ่งนี้เนี่ยผมคิดว่ามีปัญหาแน่นะครับ
แต่ผมก็เชื่อว่าคุณธีรัตน์ซึ่งเป็นนักข่าวรุ่นใหม่ก็คงเข้าใจมั้งครับว่าตอนนี้ deadline มันมีทุกนาทีเพราะว่า Twitter ก็ดี Facebook ก็ดีYouTube ก็ดีเนี่ยเป็นที่ที่นักข่าวได้ข่าวอย่างรวดเร็วกระทันหัน และบางเรื่องนักข่าวรู้ก่อนโฆษกอีก
ครับ
นักข่าวรู้ก่อนแล้วแล้วไปถามโฆษกโฆษกยังไม่ทราบโฆษกก็ต้องไปหาข้อมูลใหม่ และถ้าเกี่ยวข้องกับรัฐบาลหรือเกี่ยวกับกระทรวงทบวงกรมไหน โฆษกโทรศัพท์ไปถามรัฐมนตรีหรือว่าเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องถ้าหากเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องยังไม่รับทราบ ก็ไม่สามารถตอบนักข่าวได้
ครับ
ฉะนั้นวงการสื่อปัจจุบันที่ข่าวเกิดขึ้นทุกนาทีหรือทุกวินาทีด้วยซ้ำ บทบาทของโฆษกจึงผมว่าน่าท้าทายมากนะครับว่าจะสามารถตอบสนองความคาดหวัง ของ สื่อมวลชนและของ ถ้าเป็นโฆษกรัฐบาลก็ของนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องได้มากน้อยแค่ไหนอย่างไร
ครับครับยิ่งถ้าอยู่ในสถานการณ์เมืองที่มันแหลมคมที่มันร้อนแรงเนี่ย โฆษกรัฐบาลยิ่งอยู่ในฐานะที่ตอบคำถามลำบากด้วยเพราะว่า
ครับ
บางทีเป็นความเห็นหรือเป็นจุดยืนของส่วนบุคคลในรัฐบาล
ครับ
นะครับนายกอาจจะไม่รู้เรื่องหรืออาจจะรู้แต่ว่าไม่ต้องการให้มีการขยายความเนี่ย
ครับ
ซึ่งหลายครั้งในอดีตเนี่ยโฆษกรัฐบาลเนี่ยตกที่นั่งลำบากเพราะพยายามไปตอบแทน มีความเห็นที่ตัวเองเชื่อว่าเอาละพูดประโยคนี้ไปมันคงทำให้สถานการณ์ดีขึ้นนะแต่ปรากฏว่าเมื่อถูกสื่อออกไปแล้วเนี่ยมันกลายเป็นอีกอย่างหนึ่งนะครับคนที่เป็นต้นเรื่องที่เป็นเจ้ากระทรวงก็อาจจะไม่พอใจแล้วก็นี่เป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้โฆษกรัฐบาลหลายคนเนี่ยนั่งในตำแหน่งนี้ไม่ค่อยนาน
อืม ครับ ใช่ครับ
ที่ผ่านมา3คนแล้วนะครับก็เฉลี่ยแล้วนั่งในตำแหน่งโฆษกเนี่ย 4-6 เดือนเองนะครับ
ใช่ครับ
ซึ่งก็ต้องดูต่อไปนะครับว่าคุณธีรัตน์นั้นจะสามารถนั่งในตำแหน่งนี้ได้นานเท่าไหร่ครับ
ก็ต้องยอมรับว่าเป็นบทบาทหนังหน้าไฟจริงๆแล้วก็ต้องเห็นใจแล้วก็ต้องแสดงความเข้าใจว่าทุกคนที่มานั่งอยู่ตรงนี้มีงานการที่สำคัญเพราะว่าเป็นสื่อกลางระหว่างรัฐบาลกับสื่อมวลชนก็คือระหว่างรัฐบาลกับประชาชนนั่นแหละครับ ก็ขอให้กำลังใจและขอให้ทำหน้าที่สะท้อนถึงความต้องการรู้ข่าวสารของประชาชน อย่างเต็มที่เพราะว่าทุกวันนี้มีข่าวสับสนอลหม่านข่าวลือมากมายโฆษกรัฐบาลคงจะช่วยได้บ้างนะครับในการที่จะคลี่คลายความสงสัยหรือป้องกันข่าวลือที่ไม่จริงกระจายโดยเฉพาะผ่านสื่อโซเชียลมีเดียรวดเร็วเหลือเกิน ฉะนั้นนี่คือเรื่องราวของโฆษกรัฐบาลคนใหม่ครับและวันนี้เวลาจับชีพจรโลกทาง FM 90.5 หมดแล้วครับคุณเทพชัยกับผมลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สถานีวิทยุกรมการพลังงานทหาร พลังงานทหาร พลังการทัพไทย